เปปาวานมาด้วยค่ะตัวนึง <laughs> เปปาวานไปตัวหนึ่งเปสิงโตไปอันหนึ่ง สิงโตตัวเล็กนะสิงโตนะแมวแมวแมวตัวเล็กแมวตัวเล็กแมวตัวเล็ก แรงมาก <laughs> แรงมาก อืม สรุปทีเมื่อคืนแม่ดิวสำเร็จไหม ใครอะกับคนไหน กับคนไหนคะกับคนไหน จริงหรือฉันไปส่งแมวไลออนมาเมื่อคืน <laughs> พอนะคะพัก อืม เมื่อคืนตะเมื่อคืน เมื่อคืน อืม ได้คนขับรถหรือยังคะขับเองได้ค่ะขับเองได้ เป็นคนขับรถเองได้ค่ะ สบายมากชิวๆ เดี๋ยวขออนุญาตทานนี่ก่อนนะ ลุกบ่อยๆอุ้ยขอบคุณค่ะพี่โมเมพี่โมเมขอบคุณค่ะพี่โมเมคนสวย ขอบคุณนะคะ ใจดีส่งของขวัญมาแล้ว ใจดีหัดส่งของขวัญให้กันบ้างเดี๋ยว ปีใหม่แล้วเปย์ของขวัญกันมา ได้เพื่อนดูหนังหรือยังได้คนช่วยทำสวนไหมคะใช้อะไรหน้าใสมากเสียงสะท้อน สะท้อนเหรอ ไม่สะท้อนนะ สะท้อนยังไง ไม่สะท้อนค่ะสะท้อนยังไง ไม่ท้อนนะคะไม่มีอะไรสะท้อนค่ะ อืมไม่สะท้อนหรอก ปกติ ตื่นเสร็จกินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ก็จะแบบจะนั่งเมาส์มอยไป ขอบคุณพี่ลำไพนะคะขอบคุณสำหรับนกกระดาษนะคะ ใครเอ็นดูก็ส่ง เออเมื่อคืนน่ะใจหนึ่งล้านเลยไลฟ์ยาวมากมันจะไม่ล้านก็มันก็แปลกแล้วแหละไลฟ์มาราธอนขนาดนั้น ไลฟ์ทั้งวัน นะคะ เออ หน้าใสจริงค่ะเมื่อคืนเฝ้าแม่ยันตีสี่เนี่ยเนี่ยพี่คนนี้เขารู้เมื่อคืนตีสี่ฉันไป <laughs> ฉันไปแอลแอลน้องคนหนึ่งมาอยู่ชลบุรีเหมือนกัน นะคะแต่ไม่รู้อยู่ชนแถวไหนไม่รู้ น้องคนหนึ่งน่ารักด้วย เขาชื่ออะไรวะชื่อน้องอะไรวะ น้องโฟกหรือว่าชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ละ น่ารักเลยอ่ะสเปคเลย น้องน่ารักมาก ใช่อยู่ถึงตีสี่เลย อยู่ถึงตีสี่ เออสเต็กมากอืม เออฟุกเหรอเออฟุกเหรอ <laughs> อ๋อน้องฟุกเหรอ <laughs> สวัสดีค่ะน้องแพรรี่คนสวยสวัสดีค่ะพูดเบาๆดูเรียบร้อย แล้วแต่คนค่ะ แล้วแต่ว่าคุยกับใคร บางทีก็เรียบร้อยบางทีก็ไม่เรียบร้อย แล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าคนที่คุยเป็นใครค่ะ อืม แล้วแต่ว่าคนที่คุยเป็นใครค่ะพี่แพรรี่สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย สวัสดีนะคะ ทาอันนี้ เอ่อเซรั่ม เซรั่มวิตามินซี จะทำให้หน้าเราดูแบบ สดใสนะคะเสร็จแล้วก็เดี๋ยว จะทาอีกสองตัว พี่แพรรี่หน้าใสมาก ไปเที่ยวไหนไหมไม่ไปเลยค่ะไม่อยากไปอยากอยู่บ้านน่ะ อยากอยู่บ้านเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยทำงานค่ะมีงานค่อยทำเออน้องเจนภพมันชื่อเจนลบมันไม่ใช่ชื่อเจนภพมันชื่อไอเจนลบ ไอเจนลบ ดูแนวเป็นแนวเด็กมึนๆ เป็นแนวเด็กมึนๆ อืม น้องนิกน่ารัก พวกหล่อนเนี่ยก็ชอบเวลาฉันขึ้นแอลผู้ชายอ่ะพวกหล่อนน่ะชอบกันจังเลย เห็นฉันแอลผู้ชายแล้วชอบกันจัง อืม อืม ชอบเห็นฉันได้หยอกได้แอลผู้ชายชอบสวดมนต์ข้ามปีวัดไหนไม่สวดค่ะเพราะว่าสวดมาสิบแปดปีแล้ว สวดมาสิบแปดปีแล้วค่ะ สวดอยู่บ้าน ไม่ได้ไปวัดค่ะอยู่วัดมาสิบแปดปีแล้ว <laughs> ใครอยากสวดก็อนุโมทนาด้วยนะคะ แต่ว่าดิฉันแบบสวดมาบ่อยละสิบแปดปีแล้ว คืนนี้น้องเออมันน่ารักนะไอ้ฟุกอ่ะ ไอ้ฟุกมันน่ารักมากเมื่อคืนฉันไปเปย์อันนี้มา มันน่ารักนะไอ้ฟุกอ่ะ เดี๋ยวดิฉันเดี๋ยวดิฉันให้ดูทุกคนฉันไปแอลนางมาเมื่อคืน ดิฉันแอบส่องมันมาตั้งนานแล้วเวลามันไลฟ์อ่ะ เดี๋ยวฉันเอาให้ดูมันน่ารักนะ อืม นี่นี่คนนี้คนนี้ หน้าแบบสเปคฉันเลยอ่ะฉันชอบผู้ชายหน้าหวานหวาน เดี๋ยวก่อนอันนี้ออกก่อน เออ จบ <laughs> แบบส่องมาแบบส่องผู้มา ไม่ใช่ไม่ใช่แอปแว่นหรอกแอปอันนี้แหละ แอปชั้นมันมันแอปชั้นมันก็เลยไปไปโดนหน้าน้องมัน น่ารักนะน่ารักไหม สวัสดีครับเจวันนี้ยิ้มหรือยังอ่าจัดไป อืม เป็นคนสุราษฎร์แต่ว่ามาอยู่ที่ที่ชลบุรี นางเป็นเด็กสุราษฎร์แต่ว่ามาอยู่ที่ชลบุรี อืมขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ขอบคุณสำหรับ <laughs> มีคนบอกว่าชนสองคนเลย <laughs> สวัสดีหนึ่งพันเก้าร้อยคนนะคะสวัสดีค่ะ ช่วงนี้เนื้อหอม ตั้งแต่เมื่อคืนได้หลับได้นอนหรือยัง ทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้ด้วย กดติดตามไปแล้วก็เคาะจอเคาะใจกันไป จะได้แบบ มีเรื่องให้คุยกันมีเรื่องให้ได้เห็นกัน นะคะ จะได้มีเรื่องให้คุยได้มีเรื่องให้เห็นกัน หน้าม้าหน่อยหน้าม้าหน้าใจหน่อยหน้าม้าหน่อยเออปัดหน้าม้าหน่อย ปัดหน้าม้านิดนึง ปัดหน้าม้านิดนึง <laughs> ดูเด็ก ทาแป้งเนียนจังไม่ได้ทาแป้งค่ะทาครีม ไม่ได้ทาแป้งเลยเดี๋ยวจะกินกาแฟเนี่ยกำลังจะเลือกอยู่ว่าจะกิน เอ่ออเมริกาโน่หรือจะกินกาแฟแพรรี่ กำลังเลือกอยู่ กินอเมริกาโน่ดีกว่าเนาะมันไม่มีอันนี้ เดี๋ยวกาแฟเอาไว้ขายตอนหลังปีใหม่ นี่น่าจะหมดละตัวนี้น่าจะหมดละ ยังไม่หมดนะยังทาได้อยู่ ยังทาได้อยู่ ทำเลสิกมามึงก็ไม่ตามติดชีวิตกูเลย ทำเลสิกมาค่ะ ก็เลยไม่ใส่แว่น ชีวิตใส่แว่นมาตั้งหลายโม้เป็นสิบปีเหมือนกันนะใส่แว่นน่ะ ชีวิตอยู่กับแว่นมาตั้งนาน อันนี้จะเป็นตัวไฮยานะคะ ไฮยามันจะทำให้หน้าเราแบบ ไม่เอาไม่ยกขวดหรอก ไม่ยกขวดหรอกเดี๋ยวพวกหล่อนรู้พวกหล่อนก็ไปซื้อมาใช้กัน เขาไม่ได้ให้ค่าโฆษณา ไม่ยกค่ะยกทำไม ไม่ได้จ้างเรารีวิว ทำเลสิกมีปัญหาภายหลังไหมตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีแต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะคะมันต้องไปเช็คตามันต้องไปเช็คอยู่เรื่อยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะ น่าจะต้องไปเช็คเป็นระยะระยะหรือเปล่า เมื่อคืนนอนเกือบตีสองพวกคุณนอนตีสองดิฉันนอนตีสี่เมื่อคืน ดิฉันดิฉันยังไม่นอนเลยแม่เตรียมตื่นแล้วเมื่อคืนน่ะ <laughs> อะไรลูก เอาเลยเอาเลยเอาเลยปุ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
นี่ใคร
เอาเลย
นี่ใคร
ปุ้ยเอาเลย
นี่ใคร
ปุ้ยเอาเลย
ยายนะ ยายตีนะ
ปุ้ยเอาเลยปุ้ยเอาเลย ปุ้ยเอาเลยเอาเลย
ยายอุ้มหันหลังหันหลังให้ยาย
เอาเลย ไม่เอาไม่เอาเอาเลย
เนี่ย หายายหายายไม่เอาไม่เอายายนะ
ปุ้ยเอาเลย เอาเลย เอาเลย
หันหลังหันหลังให้ยายหันหลังก่อน
<laughs> อยู่ให้อยู่ให้มันหนาวเอาเลยปุ้ยเอาเลย ปุ้ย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 เอาเลย
ไม่เอาไม่เอาอย่าเอายาย
ไม่กล้าไม่กล้า เอาเลย ปุ้ยเอาเลย
ยายจะไปซื้อไอ้นั่นสักอันเดี๋ยวลืมอีก
ไปไหนอีกล่ะ
ไปซื้อผ้าไตร ไปถวายอาจารย์ที่ว่า นั่นที่เธอให้แม่ซื้ออะ แต่พ่อไปส่ง
อาจารย์ไหน
ก็วันทำบุญเนี่ยถวายอาจารย์ผ้าไตรผืนหนึ่งที่ว่า แม่ฝันเห็นทวดนั่นนะที่ว่าเธอบอกให้แม่ซื้อผ้าไตรอ่ะ
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอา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 เลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะเห่าหรือจะหาดีเอาเลย
เอามาเร็วๆยายไปเที่ยวแล้วจะไปไหมน่ะไปเที่ยวแล้วนะไป ไปเปล่า
กลมกล่อมมาก กาแฟต้องรอหลังปีใหม่นะคะเดี๋ยวหลังปีใหม่หนูขายนะคะ
หอมมาก น่าทานค่ะ หอมน่าทาน
อือหือ สั่งมาแล้วอร่อยดีขอบคุณค่ะ <laughs> ราคา ราคาอะไรคะกาแฟอร่อยมากจริงๆค่ะหลังปีใหม่จะสั่ง เกือบหมื่นเหมือนกันเกือบหมื่นเหมือนกัน โครงโครงการจากร้อยสู่แสนฟอ <laughs> เป็นนักปั้นมือทองค่ะ ดิฉันมันเป็นนักปั้นมือทองค่ะ อืม มือยังไม่ได้จับหมดเป็นหมื่นมันเป็นความสบายใจนะคะ มันเป็นความสบายใจ มันเป็นความสบายใจของเราค่ะอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมาก ทำอะไรแล้วสบายใจมันเราก็ทำไปเถอะอย่าไปคิดเยอะ ขอบคุณสำหรับไอ้นี้นะคะขอบคุณนะคะเมื่อคืนสนุกมากหลับเลย ช่วงนี้ดูอวบใช่ช่วงนี้จะดูแบบมีน้ำมีนวล ช่วงนี้มีน้ำมีนวลค่ะ เอาแล้วไม่ปิดประตูนี้ฉันเปิดแอร์อยู่คุณแม่จ๋า คุณแม่ไม่ปิดอันนี้เดี๋ยวก็ เห็นมีความสุขเราก็มีความสุขขอบคุณค่ะสวยเลิศมาก นิกไม่ไลฟ์เหรอคะไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบนะคะ ไม่น่าจะโสดข้ามปีน้องหมาไปไหนแล้วคะยอมความเป็นระเบียบสุด สวยทุกมุมไม่ถ้าเราฝึกอะทุกคนถ้าเราฝึกแล้วมันจะเป็นนิสัยนะ เราฝึกแล้วมันจะเป็นนิสัยเราฝึกการที่เรารู้สึกว่าเวลาเราใช้ของหยิบของ นะเราก็เก็บขยงขยะอันไหนที่ เรากินแล้วใช้แล้วอย่าวางไปเรื่อย อย่าวางไปเรื่อยมีถังขยะก็เอาใส่ถังขยะ อย่าไปติดนิสัยว่า ใช้ตรงไหนวางตรงนั้นใช้ตรงไหนทิ้งตรงนั้นน่ะถ้าคุณทำแบบนั้นทุกวันทุกวันมันจะติดเป็นนิสัยแล้วมันก็จะรู้สึกว่าขี้เกียจ มันจะขี้เกียจแล้วมันก็ไม่อยากเก็บอยากทิ้งมันก็จะแบบกองกองวางไว้ หนึ่งสุขภาพกายก็ไม่ดีสุขภาพสองสุขภาพใจก็ไม่ดีสุขภาพกายก็ไม่ดีคืออะไรมันก็เป็นที่สะสมของเชื้อโรค เชื้อโรคแบคทีเรียใช่ไหม อย่างขยงขยะข้าวของเนี่ยบางทีไม่เก็บไม่ทำให้ดี แหล่งสะสมของเชื้อโรค สุขภาพกายก็ไม่ดี พวกเป็นภูมิยิ่งดิฉันเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรเนี่ยไม่ได้ ยิ่งของที่เป็นขยงขยะ ต้องทิ้ง นะแล้วก็สุขภาพใจไม่ดีคืออะไรถ้าเราอยู่บ้านที่มันแบบสกปรกอ่ะ จิตใจมันหดหู่นะ มันไม่สบายหูไม่สบายตา มันมีผลนะ มันมีผลต่อสุขภาพจิตนะคะบ้านน่ะคุณอยู่บ้านแบบไหนสุขภาพจิตคุณก็เป็นแบบนั้นแหละ มันเกี่ยวข้องกันนะสองอย่างเนี้ยอยู่บ้านที่สกปรก บางคนอะห้องโหอะไรนะก็ไม่รู้เก็บไว้ สุขภาพจิตไม่ดีหรอก สุขภาพจิตไม่ดี ดังนั้นอย่างสุขภาพจิตดีสุขสุขภาพใจดีสุขภาพกายดีคุณต้องรู้จัก จัดบ้านให้มันน่าอยู่ ให้มันโล่งให้มันโปร่งสบาย มองมุมไหนแล้วก็รู้สึกว่าเออสบายหูสบายตาสบายใจ นะคะฝึกได้ฝึกได้ ฝึกได้ เมื่อคืนดูแม่แอลหนุ่มเพลินเลยแอลถึงตีสี่ แอลถึงตีสี่ค่ะอืม นะคะ มีความสุข สวัสดีแพรรี่สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็เคาะจอเคาะใจกันไป เคาะจอเคาะใจไปนะคะไลฟ์ยาวๆไปตื่นแล้วก็จะ ไลฟ์ไปเรื่อยเปื่อยแฉะนะคะมาเฝ้าไลฟ์มาอยู่ไลฟ์แล้วก็พูดคุยกับทุกคนนะคะไม่ต้องกลัว มีเรื่องให้เมาส์มอยซอยแปดทุกวันเออ นะคะดูจนหลับ หนุ่มให้แอลนานเลย พี่แพรส่งเสริมให้น้องๆได้ค่าขนมเอ้าได้หลายบาทนะน่ะอย่างน้อยก็หลายร้อยแหละเมื่อคืนน่ะไอ้นิกอ่ะไอ้นิกก็ได้หลายร้อยนะเมื่อคืนน่ะ คือไลฟ์กับดิฉันน่ะ พี เค อ่ะคนส่งของขวัญให้นางอยู่นะผู้ติดตามก็แต่มันดีอยู่นะมันยังส่งข้อความมาขอบคุณเลยมันขอบคุณนิสัยดี บอกขอบคุณมากๆนะครับฝันดีครับมัน ยังรู้จักยังรู้จักแบบเออวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับนางบอกอืม หน้าใสมากค่ะรีวิวครีมหน่อย รีวิวไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ขาย เราไม่ได้ขายเราก็เลยไม่อยากรีวิว อืม ถ้าเดี๋ยวเราขายแล้วค่อยรีวิวรีวิวของที่เราขายดีกว่าอันไหนที่เราไม่ขายไม่รีวิว ร้านทำฟันอยู่จันทบุรีรู้เลยหน้าโลตัสมันมีคลินิกอยู่คลินิกหนึ่งคลินิกฟัน อยู่หน้าโลตัสเอ้ยไม่ใช่อยู่หน้าโลตัสอยู่หน้าโรบินสัน อยู่หน้าโรบินสัน ตรงนี้เอ๊ะตราด ขับรถชั่วโมงเดียวก็ถึงแล้ว ชิวๆ อืม ตอนแรกยกมือตอนหลังยกขายกขาทำไมวะ ตอนแรกยกมือตอนหลังยกยกขามึงก็ต้องตื่นก่อนนะมึงจะไปยกรีบยกขาไปไหนนะ ยกขายังดีนะไม่บอกยกล้อเจ๊จ้อใช้คำว่ายกล้อเลย อืม สดชื่น ดมหน่อยอร่อยเลย ดมหน่อยอร่อยเลย <coughs> พี่อยู่อำเภอเมืองสระแก้วสระแก้วผ่านอยู่ค่ะแต่ก่อนเคยไปเส้นสระแก้ว มันออกไปทางนกแก่งหางแมวเอ้ยใครไม่ได้เขาสอยดาวแล้วไปสระแก้ว ออกไปเส้นนู้นแต่ก่อนเคยขับรถไปอยู่เส้นนู้นไปบ่อยเส้นสระแก้วต้องผ่านสระแก้ว <laughs>